อาหารจานด่วน เจ็ด ชนิดที่จะทำให้คุณแบบอ้วนสุดๆ และมีทางแก้ไขมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาเล่ามาบอกเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง แต่มีวิธีแก้ไขเพื่อไม่ให้มันอ้วนสุดๆด้วยครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาหารจานด่วนนะครับ อาหารจานด่วน เจ็ด ชนิดที่จะทำให้คุณแบบโอ้โหอ้วนสุดๆอ่ะนะครับ และมีทางแก้ไขมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาเล่ามาบอกเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง แต่มีวิธีแก้ไขเพื่อไม่ให้มันอ้วนสุดๆด้วยครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ สรุปนะครับ เจ็ด อาหารจานด่วนที่จะทำให้ท่านอ้วนอย่างคาดไม่ถึงนะครับ พร้อมวิธีแก้นะครับ อันดับแรกนะครับ ขอยกวิธีแก้ง่ายๆก่อนเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นข้าวสวยข้าวขาว ข้าวหอมมะลิหรือข้าวขาวธรรมดาก็ตาม ถ้าเป็นไปได้อยากให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องหรือไรซ์เบอร์รี่ ถ้าไม่มีจริงๆ เหลือครึ่งหนึ่ง ยอมลดปริมาณลงเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วกินผักเพิ่มแทนนะครับ ต่อมาถ้าเป็นไข่ดาว ขอให้เปลี่ยนเป็นไข่ต้มนะครับ ไข่ดาวหนึ่งฟองเนี่ยแลกได้กับไข่ต้มสองฟองเลย สบายๆ แคลอรี่พอๆกันเลยนะครับ ไข่ต้มฟองหนึ่งประมาณ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ไข่ดาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นไข่ต้มสองฟองเท่ากับไข่ดาวหนึ่งฟองนะครับ ท่านเลือกเอา เป็นผมผมเลือกไข่ต้มสองฟองอิ่มกว่าตั้งเยอะนะครับ โอเคครับ มาดูอาหารชนิดที่หนึ่งครับ นั่นก็คือข้าวไข่เจียวครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ข้าวอย่างที่บอกเปลี่ยนเป็นข้าว ข้าวกล้อง ไข่เจียวนะครับ เจียวน้ำมันน้อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ใส่หมูสับเพิ่มเติม เพิ่มโปรตีนนะครับ เพื่อให้อิ่มท้องนานนะครับ ต่อมาครับ อย่างที่สองครับ ข้าวหมูกระเทียมครับ โอ้โห สั่งประจำ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่โดยประมาณนะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นหมูสันใน น้ำมันน้อยๆ ข้าวเปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง เพิ่มไข่ต้มมาสองลูกนะครับ อย่าไปกินไข่ดาวนะครับ ก็จะทำให้อิ่มท้องนาน แล้วก็คุ้มค่ากับการทานนะครับ ถ้าได้แตงกวาอีกสักสองอัน โอเค perfect นะครับ มาต่อกันอย่างที่สามครับ อาหารยอดฮิตครับ กะเพราไก่ไข่ดาวครับนะครับ กะเพราไก่ไข่ดาว หกร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ถ้าบวกไข่ดาวไปอีกก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ เจ็ดแปดร้อย นะ กิโลแคลอรี่นะครับ งั้นก็เปลี่ยนเป็นไข่ต้มนะครับ สักสองฟองแทนนะครับ ตัวกะเพราไก่ใช้น้ำมันน้อยๆ ข้าวเปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง ไก่ไม่เอาหนัง ผักใส่เพิ่มนะครับ ใส่ถั่วใส่ข้าวโพดอ่อน ใส่อะไรเงี้ยก็ใส่เข้ามานะครับ ใส่เห็ดก็ได้นะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับ นั่นก็คือข้าวหมูแดง หมูกรอบ ข้าวมันไก่ และข้าวมันไก่ทอดนะครับ พวกนี้ครับ ถ้าเป็นข้าวมันให้เปลี่ยนเป็นข้าวขาว หรือว่าข้าวกล้อง หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ตัวหมูกรอบถ้าลดได้ลด เน้นหมูแดง อย่างนี้โอเค ตัวข้าวมันไก่นะครับ <coughs> แนะนำลอกหนังออกหมดนะครับจะเป็นสะโพกหรือจะเป็นอกได้ได้หมดไม่เป็นไรนะครับส่วนข้าวมันไก่ทอด <laughs> นานๆกินทีก็แล้วกันจะให้ลอกหนังไก่ทอดไปก็อย่าไปสั่งเลยนะอย่างนั้น <laughs> ก็นานๆกินทีก็โอเคนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ห้าครับที่ทำให้ท่านอ้วนอย่างคาดไม่ถึงเลยคะน้าหมูกรอบไข่ดาวราดข้าวนะครับอันนี้เกือบเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคะน้าสุขภาพดีก็จริงแต่ว่าเวลาผัดใส่น้ำมันหอยใส่น้ำมันเยอะนะครับตัวหมูกรอบนะครับโอ้โหก็หนักเลยนั้นแนะนำเป็นหมูสันในแทนเพิ่มปริมาณเป็นสองเท่าเลยก็ได้นะครับได้โปรตีนแข็งแรงเยี่ยมคะน้านะครับ ผัดโอเคใช้น้ำมันน้อยหน่อยใช้น้ำมันพวกน้ำมันรำข้าวนะทำเองได้สุดยอดไข่ดาวเปลี่ยนเป็นไข่ต้มสองฟองนะครับข้าวเป็นข้าวกล้องโอ้โหอิ่มอร่อยจากเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่เหลือห้าร้อยกิโลแคลอรี่แถมอิ่มสุดๆนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่หกครับหกหกหกนะก็คือข้าวขาหมูนั่นเองครับข้าวขาหมูเนี่ยเฉลี่ยประมาณเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่แต่ถ้าท่านจัดข้าวคากินะครับ เป็นขาหมูอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับก็ประมาณสักพันกิโลแคลอรี่นะครับเพราะนั้นอย่าไปทานเลยนะครับ แนะนำว่าข้าวขาหมูก็แนะนำว่าลอกหนังเนื้ออย่างเดียวเนื้อล้วนนะครับไข่ต้มสองฟองนะครับน้ำราดราดด้วยนะไม่ราดมันก็ไม่อร่อยราดแต่ครึ่งเดียวพอข้าวถ้าเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่สุดยอดนะครับอ่าประมาณนั้นพวกเครื่องในอ้วนจริงๆนะครับก็อ่าลดได้ก็ดีนะครับพวกอ่าไส้พวกอะไรเงี้ยไขมันมันเยอะนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดสุดท้ายครับชนิดที่เจ็ดนะครับอันนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อเลยแต่อ้วนมากๆครับข้าวผัดอเมริกันครับแปดร้อยกิโลแคลอรี่ครับถามว่าทำไมอ้วนขนาดนี้ หนึ่ง ข้าวผัดใช้น้ำมันเยอะ สอง มีทั้งซอสนะครับมีทั้งลูกเกดหวานๆมีทั้งไก่ทอดมีทั้งแฮมมีทั้งไส้กรอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับข้าวผัดอเมริกันครับนานๆทานทีไม่รู้จะให้ลดยังไงนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผสมกันมาเนี่ยมันอเมริกันสไตล์มากอ้วนมากนะครับก็นานๆทานทีอย่าทานบ่อยแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ